เรื่องของคุณคริสนะคะ คือมันมีสองส่วนที่ใหญ่ๆ ก็คือว่าสิ่งแรกนี่คือสาเหตุที่อาจารย์ต้องการให้คุณคริสมาเมืองไทย เพื่อที่จะให้คุณคริสนะคะ มาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่คุณคริสเนี่ยเอามาจากต่างดาว เครื่องนี้ที่เรียกว่า Dean's Device นะคะ ที่คุณคริสบอกว่าเป็นน้องๆของ Medbed นะคะ เพราะว่าแล้วก็เรื่องของ Medbed เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่ How long you think that the Medbed will come into fruition for humanity, for people who walk the street like us?
It really depends on people and how we change our own society and how quickly we can.
In private hand นะคะ คุณคริสก็บอกว่าเรื่องของ Medbed นะคะ เราจะเห็นเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการวิวัฒนาการเนี่ยของมนุษย์เรานะคะ ว่าเราเนี่ยนะคะจะ evolve จะวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยมากแค่ไหนนะคะ หน้าที่ของคุณคริสเนี่ยที่มาเนี่ยโลกนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะเอาเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยมาให้กับมนุษย์นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเนี่ยจับเนี่ยเป็นวัตถุเลยอะที่สามารถเนี่ยจับได้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับชนหมู่มากจริงๆ ในเรื่องของการเนี่ยดูแลสุขภาพนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นแล้วก็เป้าหมายเนี่ยของคุณคริสเนี่ยอันหลักเนี่ยอันหนึ่งนะคะ ที่คุณคริสเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยรู้วันตายเนี่ยของตัวเอง ปีตาย
It was on the island of Oahu.
you know อวาหูนะคะนั่นแหละคือวันหนึ่งเนี่ยที่คุณคริสขับรถนะคะผ่านไปแล้วก็เห็นเนี่ยนะคะฐานทัพเนี่ยของอเมริกานะคะที่อยู่บนเกาะที่เรียกว่าอวาหูตรงนั้นนะกลายเป็น trigger ที่ทำให้คุณคริสเนี่ยจำได้ว่าตนเองเนี่ยเคยทำนะคะอยู่ที่สถานีเนี่ยแห่งนี้ แต่ว่าอยู่ใต้ดิน คือถ้าเราเนี่ยมองจากมิติที่3นี้เนี่ยคือมันก็เหมือนกับเป็นหินเนี่ยก้อนหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมี density มันมีระดับของความถี่พลังงานนะคะที่มันตั้งหลายระดับเนี่ยอยู่ในนั้นด้วย ฉะนั้นถ้าในระดับเนี่ย density ที่ 8 D8 ตรงนี้นะคะ มันจะกลายเป็น metallic มันจะกลายเป็น metallic ก็คือเหมือนกับว่าเป็นโลหะนะคะ ที่เป็นที่ตั้งเนี่ยนะคะของสถานีอวกาศที่มีมนุษย์ต่างดาวนะคะ เยอะแยะมาทำงานนะคะร่วมกัน เพราะสำหรับพวกเราเนี่ยเราก็คิดว่าเราไม่มีทางที่จะออกไปนอกโลกจริงไหมนะคะ เราไม่มีทางอะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ออกไปนอกโลกเนี่ยแล้วก็ยังไป ดาวอะไรต่ออะไรต่างๆที่เขาไป settle น่ะนะคะไปปักหลักที่จะอยู่อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ไปมีปัญหากับชาวบ้านกับคนพื้นเมืองของดาวดวงนั้นน่ะนะกลุ่ม Reptilian ไม่ใช่ว่าเลวไปหมดนะคะ Reptilian เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นชื่อกลางๆเท่านั้นเองแต่ถ้าเจาะจงลงไปนะคะที่กลุ่มที่เรียกว่ามาสร้างปัญหาให้กับมนุษย์อะไรต่ออะไรเนี่ยก็คือกลุ่ม Draco ซึ่ง Draco Dragon นะ ก็เนี่ย <coughs> นะคะคำพวกนี้แหละมาจากอันนี้เนี่ยนะคะอันนั้นน่ะก็คือกลุ่มแรกที่มาเนี่ยนะเป็นเพื่อนเนี่ยกับ ฮิตเลอร์กับทหารนาซีจะมีการสมัครงานนะคะให้บอกว่าเป็นงานที่ดีๆอะไรเนี่ยสามารถเอาครอบครัวอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยมาได้เอาคู่ครองเอาลูกอะไรเนี่ยไปทั้งครอบครัวเลยแล้วก็เป็นงานที่ดีโดยที่ไม่รู้ว่าสถานที่ที่เขาไปทำงานน่ะคือออกไปนอกโลก